ถือได้ว่าเป็นข่าวที่สะเทือนวงการในเครื่องแบบอีกแล้ว เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน กับการปล้นเงิน 22 ล้านเนี่ย ในช่วงที่ผู้คนเยอะแยะมากมายนับพันชีวิตที่กำลังจับจ่ายใช้สอยกันอยู่ หลายๆคนเนี่ยก็ซื้อของอยู่ภายในแมคโคร แมคโครที่ไหนก็เป็นสาขาพิษณุโลกตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก และในขณะที่พนักงานกำลังทำการขนย้ายเงิน ออกจากธนาคารกสิกรไทยสาขาพิษณุโลก เพื่อที่จะทำการลำเลียงเงินจำนวนเนี้ย ที่มีมูลค่ากว่า 22 ล้านบาท ออกจากภายในห้าง เพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้ไปส่งธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง นะ หลังจากที่พนักงานเนี่ยได้ยกถุงเงินใส่รถเก๋งของธนาคารเรียบร้อยแล้ว ไอตอนยกเนี่ยก็ไม่มีใครได้ตั้งตัวอะไรเลย ก็ถือว่ายกเสร็จแล้วก็เสร็จไป แล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางได้ ปรากฏว่า ก็ได้มีรถกระบะสีขาวขับพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง ก่อนจะขับปาดหน้ารถเก๋งขนเงินดังกล่าว เสียงเบรกล้อดังอักนะจนทำให้รถขนเงินเนี่ยไม่สามารถขยับออกไปได้ ในขณะนั้นเองก็ได้มีชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ครบไม้ครบมือปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางความมึนงงตกตะลึงตกใจของพนักงาน จนทำอะไรไม่ถูกเลย พนักงานบางคนก็ตกใจ ส่วนรปภ.เนี่ยก็ตกใจเหมือนกัน ผู้ใดวะก็ถือปืนมาหลายคักแท้อีหยังวะอีหยังวะเพิ่นว่าสันก่อนที่รถกระบะสีขาวเนี่ยพร้อมชายแปลกหน้าจำนวน3คน จะกระโดดทะยานเข้ามากระชากเงินที่มีมูลค่ากว่า 22 ล้านบาทที่กำลังจะถูกโยกย้ายใส่รถกระบะท่ามกลางความงุนงงของพนักงาน ถือได้ว่าโอ้โหคดีปล้นในครั้งนี้เป็นการปล้นที่ได้เงินสดไปมากมายมหาศาลที่ไม่เคยมีมาเรื่องราวเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคลิปนี้หัวหน้าเผ่าเนี่ยจะเล่าให้ฟังเลย เหตุการณ์เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วง 9 โมงเช้า 30 นาที วันที่ 3 กันยายน ปี 2539 โอ้โหถือว่าเป็นการปล้นที่สั่นสะเทือนวงการเครื่องแบบเป็นอย่างมากเลย โดยมีคนร้าย3ราย ขับรถกระบะแบกอาวุธสงครามนานาชนิด ลงมาทุบกระจกรถเก๋งและบังคับขู่เอาเงินสด 22 ล้านบาท ซึ่งเงินก็ประมาณ 22 ล้าน2แสนบาท จากพนักงานธนาคารกสิกรไทยสาขาพิษณุโลกขณะนำเงินฝากของห้างแมคโครเนี่ยมุ่งหน้ากลับไปสู่ธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง ในช่วงบ่ายของวันที่ 2 กันยายนนั้นเนี่ยทางนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ภายในตัวจังหวัดพิษณุโลกก็ได้ทำการประชุมหารือวางแผนกับเหตุการณ์การปล้นอุกอาจในครั้งนี้ โดยพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดา ตอนนั้นท่านก็เป็นอธิบดีกรมตำรวจก็ได้สั่งให้เร่งดำเนินการคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุดเนื่องจากคดีนี้เนี่ยโอ้โหมันมีเงินถึง 22 ล้าน ซึ่งการปฏิบัติงานในครั้งนี้ก็เป็นชุดคอมมานโดกองปราบ ที่นำมาโดยพันตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณอยุธยา รองผู้บังคับการกองปราบนะฮะเมื่อมีการประชุมเสร็จเพื่อที่จะเร่งคลี่คลายคดีก็ได้มีตำรวจนับพันนายได้ตั้งจุดสกัดตามเส้นทางต่างๆที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะใช้ในการหลบหนี ในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจหน่วยงานต่างๆก็มีการตรึงกำลังกันอยู่ทั้งจังหวัด เพราะเป็นไปได้ว่าคนร้าย อาจจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่แล้วก็มีข่าวออกมาว่ามีคนในเนี่ย รู้เห็นเป็นใจกับโจร มีการแจ้งความเคลื่อนไหวของรถขนเงินนะฮะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนรู้หลายคนด้วย ซึ่งเงิน22ล้านบาทเนี่ยที่คนร้ายปล้น จะเป็นเงินที่พนักงานทางห้างรวบรวมตั้งแต่วันศุกร์ เมื่อถึงวันกำหนดเนี่ยจะมีการโอนย้ายเงินไปอีกธนาคารหนึ่งนะฮะส่วนผู้ต้องสงสัยนั้นผู้สื่อข่าวเนี่ยได้รับการเปิดเผยจากทีมสืบสวนว่าขณะนี้ตามแนวทางการสืบสวนเพ่งเล็งไปที่2กลุ่มมีกลุ่มไหนบ้าง โดยกลุ่มแรกเนี่ยที่ถูกเพ่งเล็งนั้นนะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ส่วนผู้ร่วมขบวนการก็น่าจะมาจากต่างถิ่นมาจากที่อื่นหลังก่อเหตุแล้วก็ได้มีการแยกย้ายหลบหนีไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มที่2ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจสายเทาเล่นการพนัน คนคนนี้นะฮะมีหัวหน้าเป็นนักพนันตัวยงในตัวจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็มีธุรกิจร้านอาหารบางหน้าแต่หากินในทางที่ไม่สุจริตผิดกฎหมายทุกรูปแบบเอาเรียกง่ายคือสายเทาคือช่วงนี้กำลังหมดตัวเพราะลูกน้องที่เลี้ยงไว้ใช้งานเนี่ยปรากฏว่าถูกตำรวจจับติดคุกไปหมดแล้วเนื่องจากอะไรก็เนื่องจากขายยาบ้านะฮะและในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสผอ.ศิริมาศก็ได้จับกุมชายฉกรรจ์ไว้4คนพร้อมอาวุธปืนไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนลูกระเบิดและเงินสดจำนวนหนึ่ง ก่อนจะกันตัวไว้สอบสวนซึ่งเป็นผู้สงสัยเนื่องจาก1ใน4คนนั้นเนี่ยเป็นตำรวจจากสผอ.แม่ระมาดจังหวัดตาก และให้การอ้างว่าปืนกับระเบิดนั้นเนี่ยได้ซื้อมาจากกองกำลังของกะเหรี่ยงที่ชายแดนไทยพม่าซึ่งกำลังจะมีการเช็คอย่างละเอียดว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวพันกับการปล้นแมคโครหรือไม่ นะ นอกจากนั้นทางตำรวจตระเวนชายแดนที่31ก็ได้รับคำสั่งให้ตรึงกำลังด้านอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกไล่ไปที่อำเภอน้ำปาดไล่ไปที่อำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ รวมทั้งในส่วนที่อยู่ของฝั่งชายแดนลาวส่วนพื้นที่ของชายแดนพม่านะด้านของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั้นเป็นหน้าที่รับผิดชอบของตำรวจตระเวนชายแดนที่43นะครับ เวลาต่อมาประมาณ 10 นาฬิกา ในวันที่ 4 กันยายน 2539 นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ได้มีการประชุมหารือพร้อมกับมีการแจกภาพ แจกภาพสเก็ต2ใน 3 ของคนร้ายแก๊งนี้ แก่บรรดาผู้สื่อข่าว ซึ่งภาพสเก็ตของโจรไอ้คนขับรถน่ะใช้ผ้าพกหัวใบหน้าก็เป็นรูปไข่มีผิวพรรณสีขาวร่างกายท้วมสูงประมาณ150เซนติเมตรซึ่งมีอายุระหว่าง 28-40 ปี อีกคนเนี่ยลักษณะใบหน้ายาวหวีผมแสกอายุประมาณ 30-40 ปี รูปร่างก็ค่อนข้างสูงประมาณ170เซนติเมตรนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยได้มีข้อมูลว่ามีพยานรู้เห็นว่า หลังจากรถกระบะคันดังกล่าวขับออกจากห้างแมคโครก็ได้มีการโยกย้ายถ่ายเทถุงเงินอีกหนึ่งครั้งเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปใส่รถ Honda Civic สีบรอนซ์ก่อนที่รถ Honda Civic สีบรอนซ์จะหอบเงินทั้งหมดหลบหายไปอย่างลอยนวล โดยคาดว่าเงิน 22 ล้านนั้นจะถูกพาหนีหายไปโดยรถ Honda Civic ที่เข้ามารับช่วงต่อแล้วก็พาหลบหนีไปนั่นเองนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยพันตำรวจเอกภานุพงศ์รองผู้บังคับการกองปราบได้ถูกเรียกตัวมาคลี่คลายคดีนี้อย่างเป็นพิเศษเลย แล้วก็มีการจัดชุดเฉพาะกิจกว่า 30 ชีวิตให้ปฏิบัติงานร่วมกันจากนั้นในช่วงบ่ายพันตำรวจเอกภานุพงศ์ได้มีการนำตัวเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทยอาสาขาพิษณุโลกทั้ง 3 คนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปจำลองเหตุการณ์บริเวณหน้าห้างแมคโครท่ามกลางพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ต่อมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการสั่งการให้ชุดเฉพาะกิจทำการสอบสวน ว่าคนที่ทำงานอยู่ในห้างแมคโครเนี่ยมีใครมีญาติเป็นตำรวจหรือไม่ เพราะตามแนวทางการสืบสวนเนี่ยพบว่ามีคนในห้างคนใดคนหนึ่งต้องมีส่วนร่วมรู้เห็นเป็นใจแจ้งเบาะแสการขนเงินให้กับแก๊งโจรรายนี้อย่างแน่นอน และเมื่อมีการสอบถามไปเรื่อยๆจึงพบได้ว่า นางกุหลาบหอมหวนมาลาแคชเชียร์ของห้างแมคโครพิษณุโลก มีสามีเป็นอดีตตำรวจประจำการที่จังหวัดน่าน ซึ่งมีชื่อว่าสิบตำรวจโทพยุงศักดิ์หอมหวนมาลา ต่อมาก็ได้ถูกไล่ออกจากราชการเนื่องจากอะไร เนื่องจากยักยอกเงินจากแผนกยานพาหนะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2536 ทำให้ชุดตำรวจที่คลี่คลายคดีนี้เชื่อว่าคนร้าย1ใน 3 คนนั้นน่าจะเป็นอดีตตำรวจนี่เองพลตำรวจเอกพรศักดิ์เนี่ยจึงสั่งการให้พลตำรวจโทประสานวงใหญ่ติดตามดูพฤติกรรมของสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์จนพบว่าในช่วงก่อเหตุนั้นสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์นะฮะหายออกไปจากพื้นที่ และหลังจากช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยมีการซื้อข้าวของเครื่องใช้อย่างฟุ่มเฟือย ซื้อนู่นซื้อนี่เป็นจำนวนมากและหลังจากที่ทำการสืบสวนก็เป็นที่มั่นใจอย่างชัดเจนแล้วว่ามันอาจจะใช่คนนี้แน่นอนทางด้านของพลตำรวจโทประสานวงใหญ่จึงสั่งการให้พลตำรวจตรีสนามคงเมืองเป็นผู้บัญชาการกองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 6 นำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งไปสมทบกับกำลังของพลตำรวจโทอนันต์เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 1 ตำบลขึงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน พบว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของนางอำพูนหอมหวนมาลา นางอำพูนหอมหวนมาลาเนี่ยเป็นภรรยาคนแรกของสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์ ต่อมาเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันที่ 5 กันยายนปี 39 จากการตรวจค้นพบว่าเจอแต่นางอำพูนอยู่ที่บ้าน ส่วนสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์เนี่ยได้รับแจ้งว่าได้นำเอารถปิกอัพที่เพิ่งซื้อมาใหม่แบบใหม่ๆอ้อๆเลย เข้าไปที่ร้านประดับเครื่องเสียง ให้ร้านเนี่ยติดแอร์ติดเครื่องยนต์ในตัวจังหวัดน่าน จากการที่ตำรวจเข้าตรวจค้นภายในบ้านพบว่ามีทีวีมีตู้เย็น ทีวีขนาด 21 นิ้วแบบใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็รถจักรยานยนต์ Honda ใหม่ๆอ้อๆ2คันเจ้าหน้าที่จึงสงสัยก็ทำการยึดของเหล่านี้เก็บไว้เพื่อเป็นของกลางนะครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของพ่อตา ปรากฏว่า พบกระเป๋าสีน้ำตาลอ่อน ภายในกระเป๋าสีน้ำตาล บรรจุเงินสดเป็นธนบัตรนับได้เป็นเงินเนี่ย5,350,000 บาท เยอะมาก และยังมีเครื่องทองรูปพรรณต่างๆ อีกจำนวนหนึ่งหนักประมาณ 70 บาท จึงเข้าใจว่าสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์เนี่ยซื้อมาไว้จึงยึดไว้เป็นของกลาง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะนำกำลังไปที่ร้านเหรียญทองประดับยนต์ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดน่าน และได้ทำการจับกุมสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์ขณะยืนเฝ้าช่างติดเครื่องเสียงรถยนต์อยู่อย่างสบายใจแบบยืนผิวปากนะ ในเบื้องต้นเนี่ยสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์แจ้งว่ารถปิกอัพอีซูซุสีบรอนซ์ใหม่เอี่ยม ที่นำมาติดเครื่องเสียงนี้ซื้อมาในราคา 397,000 บาทนำมาติดเครื่องเสียงเพื่อความสุนทรีเพื่อความสบายใจ จะขับไปไหนมาไหนก็เปิดเพลงอย่างสบายใจ ก่อนจะเตรียมหาทางหลบหนีออกนอกประเทศ แต่ดันมาถูกจับเสียก่อน จากนั้นจึงมีการรายงานการจับกุมให้กับพลตำรวจโทประสานวงใหญ่ทราบ แล้วก็นำตัวสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์เนี่ยไปสอบปากคำที่สภอ.เวียงสาจังหวัดน่าน ในเวลาต่อมาทางด้านของพลตำรวจโทประสาน จึงเดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลย ซึ่งมีการสอบปากคำนานประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆก่อนจะออกมาเปิดเผยว่าไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพแล้ว แล้วก็รู้ตัวแล้วว่าแก๊งนี้มีใครบ้าง จากนั้นพลตำรวจโทประสาน จึงนำสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตบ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 กลับไปยังจังหวัดพิษณุโลก โดยมีการระดมกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุ้มกันที่สนามบินเป็นจำนวนมาก ก่อนจะนำตัวมาที่สำนักงานภูธร 6 ให้ชุดสืบสวนเนี่ยทำการสอบปากคำเพื่อขยายผลว่ามีใครก่อเหตุอุกอาจในครั้งนี้บ้าง กระทั่งสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์ยอมให้การรับสารภาพ ซึ่งระบุว่าผู้ร่วมขบวนการปล้นยังมีสิบตำรวจตรีสำริดอดีตตำรวจสภอ.เมืองพิษณุโลก และนายวันลบโตอ่อนพนักงานองค์กรการโทรศัพท์ประจำศูนย์ 13 พิษณุโลก เจ้าของรถเก๋ง Honda Civic สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนกไก่5148 อุตรดิตถ์ ที่ใช้เป็นยานพาหนะขนถ่ายถุงเงิน 22,200,000 บาท ที่ปล้นไปแล้วก็หลบหนีออกไปอีกต่อหนึ่ง ซึ่งมีการถ่ายเทเงิน2ต่อนะครับ และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการยกกำลังไปตรวจค้นที่บ้านพักของสิบตำรวจตรีสำริดหรือพรประชาที่ตลาดอำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัย แต่สิบตำรวจตรีสำริดเนี่ยเกิดไหวตัวทันแล้วก็หลบหนีไปได้ก่อน แต่ก็ยังทิ้งรถกระบะปิกอัพโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้5618สุโขทัยคันที่ใช้เป็นยานพาหนะขับปาดหน้ารถเก๋งของพนักงานธนาคาร ต่อมาตามแนวทางการสืบสวนก็ยังทราบอีกว่า10ตำรวจตรีสำริดหลบหนีไปกบดานที่ตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ในเวลาต่อมาช่วงประมาณ 21 นาฬิกาก็คือ 3 ทุ่มบ้านเฮานี่แหละเป็นวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่จึงประสานงานไปยังตำรวจกองปราบ โดยพลตำรวจตรีคำนึงธรรมเกษมผู้บังคับการกองปราบปรามจึงได้นำกำลังตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นจับกุม10ตำรวจตรีสำริด ได้ที่บ้านของพี่สาวอยู่ที่หมู่ 2ตำบลมหาชัยก่อนจะทำการยึดรถเก๋ง BMW ไม่เอี่ยมอ้อๆเลยหมายเลขทะเบียน6ออ่าง0101น่าจะเป็นทะเบียนประมูลมาด้วยเป็นทะเบียนของกรุงเทพมหานครที่10ตำรวจตรีสำริดให้การว่าใช้เงินที่ปล้นมาเนี่ยไปซื้อด้วยเงินสดรวมทั้งเงินอีกจำนวนหนึ่งที่เก็บไว้ที่ท้ายรถกระบะเมื่อตำรวจไปเจอเนี่ยได้เปิดออกมาดู พบมีธนบัตรอัดแน่นถึง3กระเป๋าด้วยกัน จึงมีการควบคุมตัวมาคุมขังไว้ที่กองปราบปรามโดยพลตำรวจโทประสานวงใหญ่ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังสอบปากคำ10ตำรวจโทพดุงศักดิ์ครั้งแรกนั้นเนี่ย10ตำรวจโทพดุงศักดิ์ทำท่าจะปฏิเสธ แต่ต้องจำนนด้วยหลักฐานจึงยอมรับสารภาพแต่มีข้อแม้ว่า ถ้าจะให้ระบุผู้ร่วมขบวนการขอให้พลตำรวจโทประสานรับปากผมสักทีเถอะนะรับปากผมได้ไหมช่วยส่งเสียบุตรชายที่กำลังเรียนชั้นปวชให้จบและฝากบอกถึงบุตรชายว่าไม่ต้องลาออกจากโรงเรียนในส่วนรถจักรยานยนต์ที่ลูกอยากได้เนี่ยพ่อจะหาให้ ส่วนชนวนอะไรต่างๆทำให้ร่วมกันปล้นกันในครั้งนี้ ซึ่งเกิดจากอะไรเกิดจากความกดดันแต่ไม่ขอบอกว่ามีเรื่องกดดันจากอะไรบ้าง และในการปล้นสายฟ้าแลบในครั้งนี้พบว่าผู้ร่วมขบวนการล้วนแล้วแต่เป็นตำรวจที่ถูกไล่ออกกันทั้งนั้นและเรียนรุ่นเดียวกันจากโรงเรียนพลตำรวจลำปางทั้งสิ้นนะครับ ในด้านของสิบตำรวจโทพดุงศักดิ์ยังให้การรับสารภาพอีกว่า ในการเข้าปล้นนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ใช้ปืนจริงไอ้ปืนที่ผมเอาไปปล้นมันเป็นปืนไม้ที่ผมไปทาสีมา ทาสีให้เหมือนปืน SK ทำให้เหมือนดูสมจริงเท่านั้นนะอย่างไรก็ตามแต่ที่สิบตำรวจโทพดุงศักดิ์เนี่ยอ้างว่าไอ้เขาเนี่ยไปใช้ปืนไม้ไปปล้นเนี่ยตำรวจที่ทำการสอบสวนเนี่ยก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง เวลาต่อมาประมาณ 18:30 น.ของวันที่ 6 กันยายน ปี 2539 ขณะที่พันตำรวจโทประยูรรองผู้กำกับการปราบปรามสภอ.เมืองพิษณุโลกพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกไพโรจน์หัวหน้าชุดเฉพาะกิจพิษณุโลก 24 ซึ่งอยู่ในชุดการไล่ล่าแก๊งโจรกลุ่มนี้ที่ปล้นเงินจากห้างแมคโครพิษณุโลกออกตั้งด่านตรวจบริเวณสี่แยกบายพาสถนนสายพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ท้องที่ตำบลดอนทองเพื่อเป็นการสกัดปิดเส้นทางหลบหนีของคนร้ายปรากฏว่าพบรถเก๋ง BMW สีดำหมายเลขทะเบียน8ฮ.0731 กรุงเทพมหานครจึงได้เรียกตรวจค้นภายในรถปรากฏว่าผู้ขับขี่รถคันดังกล่าวเนี่ยก็คือนายวันลบหรือแดงโตอ่อน ผู้ต้องหาแก๊งปล้นเงินที่ห้างแมคโครที่ตำรวจกำลังไล่ล่าติดตามอยู่จึงเข้าจับกุมทันที จากการตรวจค้นภายในรถพบเงินสดของกลางเยอะแยะมากมายมหาศาล โดยเงินเนี่ยมีเป็นปึกปึก ปึกหลายปึกนะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นับเงินจำนวนนี้ว่ามีอยู่เท่าไหร่ปรากฏว่ามีเงินอยู่2,300,000 บาท จึงควบคุมตัวนายวันลบพร้อมกับของกลางไปยังสำนักงานตำรวจภาค 6 เพื่อให้พลตำรวจโทประสานวงใหญ่เนี่ยทำการสอบสวนเพื่อขยายผล ทางด้านของ10ตำรวจโทพดุงศักดิ์หอมหวนมาลากับ10ตำรวจโทสำริดสองผู้ต้องหาซึ่งถูกควบคุมตัวไปสอบสวนและควบคุมตัวไปที่กองปราบปรามในช่วงสายวันเดียวกันได้ถูกเบิกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกและทั้งคู่เนี่ยก็ให้การว่าสาเหตุที่ผมเลือกปล้นห้างแมคโครเพราะเห็นว่าเส้นทางหลบหนีมันง่ายกว่าการปล้นในเมืองและในช่วงเย็นวันเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางไปรับตัว10ตำรวจโทพดุงศักดิ์กับ10ตำรวจโทสำริดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตบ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 จากกองปราบปรามมุ่งหน้าไปยังสนามบินจังหวัดพิษณุโลก เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 8 กันยายน ปี 2539 ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในคดีปล้นห้างแมคโครทั้ง 3 คนถูกแยกขังเดี่ยวแยกคนละที่แยกคนละที่อย่าให้มันอยู่ด้วยกันไอ้10ตำรวจโทพดุงศักดิ์เนี่ยหัวหน้าแก๊งถูกขังที่สภอ.เมืองพิษณุโลกนายวันลบหน่วยแดงโตอ่อนถูกขังที่สภอ.พิษณุโลกเช่นเดียวกันส่วน10ตำรวจโทสำริดหรือพรประชาเพชรเอ็มถูกขังที่สภอ.วังทองที่สภอ.วังทองนั้นพันตำรวจโทประเสริฐยิ่งเจริญสารวัตรปราบปรามเปิดเผยว่าได้รับคำสั่งให้ดูแล10ตำรวจโทสำริดอย่างใกล้ชิดโดยเกรงว่าผู้ต้องหาจะทำการทำร้ายตัวเองขณะเดียวกันเองที่สภอ.เมืองพิษณุโลกก็มีคำสั่งให้จับตา10ตำรวจโทพดุงศักดิ์เป็นพิเศษเช่นเดียวกันเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะเกิดอาการเครียดจัดเกิดอาการแบบฆ่าตัวตายเนื่องจากมีคดียักยอกทรัพย์ของทางราชการเพิ่งขึ้นศาลมาเมื่อวันที่ 4 กันยายนนี้เอง ส่วนนายวันลบก็มีความเครียดจัดเครียดเครียดเนื่องจากเป็นคดีใหญ่ในครั้งแรก จึงถูกจับตาตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับและในต่อมาก็มีชายหญิงจำนวน2คนคือทั้ง2คนนี้เนี่ยเขาเข้ามาเพื่อที่จะต้องการประกันตัวนะฮะแต่ปรากฏว่าไม่สามารถประกันตัวได้ เนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นคดีอุกอาจคนร้ายก็ใช้อาวุธสงครามนานาชนิดท่ามกลางชุมชน ส่วนรถยนต์ของกลางทั้งหมดนั้นมีจำนวน6คันด้วยกัน รวมทั้งรถที่คนร้ายใช้ลงมือปล้น ส่วนยอดเงินที่ทางธนาคารกสิกรไทยเซ็นรับมาจากห้างแมคโครนั้นรวมเป็นยอดเงินประมาณสัก 22,334,329 บาทขณะนี้ยึดได้มาคืนประมาณ20ล้านบาทไอ้เงินส่วนนี้คนร้ายก็นำไปซื้อรถยนต์บ้างทองรูปพรรณบ้างโทรทัศน์บ้างสิ่งของมีค่ามันเอาไปซื้อหมดเงินก็หายไปเรื่อย ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในก่อเหตุซึ่งภายหลังมีการรับสารภาพว่าไม่ใช่ปืนไม้ไม่ใช่ปืนปลอมแต่กลับเป็นปืนคาร์บินสำหรับปืนคาร์บิน1กระบอกที่10ตำรวจโทพดุงศักดิ์นำมาใช้เป็นอาวุธปืนปล้นห้างแมคโคร10ตำรวจตรีพดุงศักดิ์เนี่ยให้การรับสารภาพว่าเป็นปืนของนายประทินอุ่นทา สมาชิกสภาจังหวัดน่าน เขตอำเภอนาน้อย โดยสิบตำรวจโทผดุงศักดิ์เนี่ยเช่ามาในราคาเงิน 100,000 บาท ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกตัวมาสอบสวน ส่วนเรื่องเงินของกลางที่ติดตามคืนมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดทรัพย์สินเงินทองรถรามาช้าง คิดเป็นมูลค่าเงินกว่า 21 ล้านบาท และยังมีเงินที่ขาดหายไป ไม่ว่าจะเป็นคนร้ายเนี่ยนำเงินส่วนนี้ ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปซื้อเสื้อผ้า ไปซื้อของซื้อรองเท้าจ่ายค่าน้ำมันลงน้ำมันรถจ่ายค่าโรงแรม และค่าใช้จ่ายจิปาถะเยอะแยะมากมาย ก็คือเงินที่ขาดหายไปนั่นเองคิดว่าขณะนี้เนี่ยคดีใกล้จบแล้ว เพียงขยายผลต่อไปว่าจะมีใครอยู่เบื้องหลังอีกหรือไม่ รวมทั้งเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์สงคราม ช่วงบ่ายวันเดียวกันนั่นเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้เบิกตัวสิบตำรวจโทผดุงศักดิ์ซึ่งถูกควบคุมขังอยู่ที่สภอ.เมืองพิษณุโลก ไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพ จุดแรกที่หมู่ 1บ้านศรีมงคลตำบลขึงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นบ้านของพ่อตาแม่ยาย โดยให้ชี้จุดวางกระเป๋าเงินในห้องนอน นอกจากนั้นเดินมาที่บ้านของนางทองพูนซึ่งอยู่ใกล้กันภายในบ้านก็มีนางทองพูนและลูกชายรออยู่ เมื่อสิบตำรวจโทผดุงศักดิ์เห็นเข้าเนี่ยจึงโผล่เข้าไปกอด ลูกชายแล้วก็ภรรยา โดยสิบตำรวจโทผดุงศักดิ์เนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้โผล่เข้ากอด โดยต่างคนก็ต่างร้องไห้ ถือเป็นคดีที่สะเทือนใจแก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมากพร้อมกันนี้เองเนี่ยสิบตำรวจตรีผดุงศักดิ์เนี่ยได้กล่าวสั่งเสียลูกเมียว่าไม่ต้องเป็นห่วง ที่ทำไปไม่ใช่เพราะพ่อชั่ว แต่ที่ทำไปพ่อเนี่ยไปตามพรรคพวก พ่อไม่ใช่คนเลวอะไรโดยสันดาน ขอให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวสิบตำรวจโทผดุงศักดิ์ไปทำแผนจุดสุดท้ายที่บ้านนายประทิน อุ่นทาสจ.เขตอำเภอนาน้อยตำบลศรีสะเกษอำเภอนาน้อย ซึ่งเป็นจุดที่ติดต่อและก็รับปืนคาร์บินจากนายประทิน แต่ขณะไปทำแผนเนี่ยปรากฏว่าไม่พบตัวนายประทินทราบทีหลังว่าเจ้าตัวเนี่ยได้เดินทางไปต่างประเทศซะแล้ว หลังจากทำแผนเสร็จเนี่ยจึงนำตัวสิบตำรวจโทผดุงศักดิ์กลับไปควบคุมตัวไว้ตามเดิม ที่สภอ.เมืองพิษณุโลก ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรวบรวมพยานหลักฐานให้เสร็จ เพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาคดีที่ถือเป็นคดีที่ปล้นครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์นะฮะและนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงที่จังหวัดพิษณุโลก ในการปล้นเงินที่ห้างแมคโครถึง 22 ล้านบาท ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการ และนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริง ก็บอกเลยนะครับว่า รู้หน้าไม่รู้ใจ เห็นแต่เครื่องแบบดีๆ แต่ภายในก็อาจจะเป็นคนไม่ดีก็เป็นไปได้นะครับ หากมีข้อมูลหรือว่ารายชื่อที่หัวหน้าเผ่าพูดผิดพลาดประการใด รายชื่ออาจจะพูดไม่ถูกบ้าง ยศตำแหน่งเยอะเหลือเกิน ต้องขออภัย สวัสดีครับ